Hello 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 สวัสดีจ้า สวัสดีงามๆ สวัสดีสุขุสุขคนนะจ้าเด้อ Hey guys, welcome to my channel Asian Mama U S A always welcome you. Come on, come on, come join me. Today I'm not cooking. I'm order some Domino Pizza. I love Domino Pizza. มามาจ้ามามื้อนี้มากินพิซซ่านำกันนะจ้าเนาะอ่าของ Domino Pizza พี่ดามักกิน It's pepperoni, uh, sausage and um, mushroom and jalapenos ก็จะเป็น pepperoni แล้วก็อันไส้กรอกนะจ้าแล้วก็เห็ดแล้วก็อัน jalapeno จ้าทับอัน topping นะหนามันนะ So come on guys, come join me. มาจ้ามาก่อนที่ก่อนพี่ดาจะไปกินกาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ดาในเด้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของพี่ดา มีน้องคนหนึงเพิ่นอ่าขอมาจ้ะขอว่าพี่ดากินพิซซ่าอีกแน่อยากให้พี่ดากินพิซซ่าก็พี่ดาก็เลยจัดให้เพิ่นนะจ๊ะเนาะคลิปนี้ก็จัดให้เพิ่นเพิ่นขอมาโดนเลยล่ะแต่ว่าพี่ดายังบ่ได้มีโอกาสมื้อนี้มีโอกาสอยากกินก็เลยไอ้นี่ I got some pepper too, you guys. So come join me. I'm just gonna put it. I don't know if I'm gonna be able to eat it all or not, but we'll see, guys. I don't think I'm gonna be able to eat it all. มันจะเผ็ดได้จ้ะจะสิกินเบิดบ่กระดาษพี่ดาจะใส่เสร็จไหมมาจ้ะมามากินกันเลยเนาะอืมพี่ดาทอดจ้ะอืมแซ่บจ้ะถาดยักษ์เลย I got fresh pepper too, but the dry one already spicy. My son's having one on that side. ลูกพี่ดาลูกชายพี่ดากินถาดหนึ่งอยู่ข้างๆคุณจ้ะ ตามคำขอจ้ะ Someone request this. พี่ยาก็เลยจัดให้เนาะ แป้งล้วนๆจ้ะ คำปมๆตาสวดๆจ้ะ I don't like to eat the crust. เขาเจ้าเพิ่งมาส่งจ้ะ I order for delivery. Mm. So good, guy.
แป้งติดคอจ้ะ Stuck in my throat. มีฮาลาปิโญนำปกติสั่งจะได้เนื้อหลายๆจ้ะมื้อนี้บ่ค่อย Usually the topping is pretty like pretty good. They used to put a lot of meat and vegetable on there. Today not much meat on there. <coughs> Pepper got me. พี่เราบ่มักกินขอบจ้ะอืมเผ็ด <laughs> Spicy, but I like it.
แป้งล้วนๆเดี๋ยว <laughs> นานๆกินทีพิซซ่า I'm not <clears throat> like I don't eat them often. Once a while. The heat got into me. It's hot, spicy. You want some more? Look.
Oh no. I'm good.
<laughs> Okay.
Big bite. ลำปมปมตาสวดๆจ้ะ กินแป้ง แหนมก็ยิ่งเขาอีกอย่าง <laughs> แล้วก็แซ่บไปอีกแบบเนาะ เพราะว่า เพราะว่านานๆที่กินนะจ๊ะ It's good guys. พี่ดาอิ่มแล้วจ้ะ I think I'm done guys. Got two pieces left out of the um large pizza. ไซส์ L จ้ะ เหลือสองชิ้น กินไม่ไหวแล้ว จัดตามคำขอเลยเด้อจ้าเด้อ กะ พี่ดาวก็สิไปแล้วเนาะ ขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะแล้วก็เป็นกำลังแรงใจพี่ดาเสมอมา พี่ดาก็ขอให้สุขุสุขคนมีความสุขสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าไข้จ้ะให้ร่ำรวยร่ำรวยเนาะเฮาพ้อกันคลิปหน้าเอา see you guys next time be good guys bye.